นี่ก็คือความยิ่งใหญ่ของน้ำตกปลาบ่าในช่วงฤดูฝน เราจะเห็นนะครับว่าในช่วงนี้นะครับนักท่องเที่ยวจะไม่สามารถที่จะลงไปเล่นข้างล่างได้ นอกจากจะนอนพักผ่อนด้านบน และอีกมุมหนึ่งนะครับ ผมจะให้ดูนะครับว่า ชาวนาทั้งสองคนนะครับ ก็จะแบกกล้า ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นจุดเสี่ยงมากๆนะครับ ถ้าสองคนนี้พลาดนะครับ ก็จะ พัดไหลลงมาบริเวณน้ำตกปลาบ่านี่ครับ ก็จะทำให้ เกิดแก่ชีวิตได้นะครับ เพราะบริเวณ ด้านล่างนี่ครับ มีความสูง ประมาณสามสิบกว่าเมตรนะครับ เราจะเห็นนะครับว่าบริเวณด้านล่างนั้น น่ากลัวมากๆครับของน้ำตกปลาบ่า ในช่วงฤดูฝนอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ช่วงที่ อันตรายมากๆนะครับนักท่องเที่ยวนะไม่ควรที่จะ ลงไปเล่นในน้ำนะครับ ควรจะเล่นอยู่ด้านบน เพราะจะทำให้เกิด อันตรายได้นะครับ สองผัวเมียคู่นี้นะครับ ก็จะ ค่อยๆลำเลียงเอาก้านะครับไปฝั่ง ตรงข้ามนะครับ เพราะวันนี้ไม่สามารถที่จะเอารถอีแต๊กนะครับ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งได้เพราะว่า อีกฝั่งหนึ่งนั้น ค่อนข้างน้ำจะรุนแรงและสูงกว่ารถอีแต๊กไม่สามารถที่เอาไปได้เพราะกลัวจะเกิดอันตราย